ทำความเคารพ
ตบมือหนึ่งครั้งตบให้ดังกว่านี้ตบให้อีกที ตบให้ดีกว่าเดิมหนึ่งสองสามสี่ห้า นั่งตรงๆลูกขยับออกมาลูกขยับออกมาขยับออกมาเธอขยับออกมา นักเรียนคะเวลาตบมือนักเรียนอย่าทำแบบนี้นะตบมือหนึ่งครั้งแบบนี้นักเรียนจะเป็นคนที่ร่างกายไม่แข็งแรงเลยเราต้องตบมือหนึ่งครั้งเอาแรงๆแบบนี้เข้าใจไหมลูก อ่าถ้าใครใช้พลังงานมาก ทำแบบนี้จะแข็งแรงถ้าทำแบบนี้คือร่างกายจะอ่อนแอสมองก็อ่อนแอด้วย เข้าใจไหมคะ ตั้งใจเอาใหม่หนึ่งสองสามตบมือหนึ่งครั้ง คือนักเรียนยังปรบมือไม่พร้อมกันนะคะเอาใหม่ตบมือหนึ่งครั้งตบให้ดังกว่านี้ตบให้อีกที ตบให้ดีกว่าเดิม โอเคพยายามปรบมือให้ทันเพื่อนแล้วก็ทำไมถึงจะปรบมือทันเพื่อนเราต้องพูดไปด้วยไง เราต้องร้องเพลงไปด้วยเราถึงจะทันเพื่อนเข้าใจไหมคะ หากว่าเรากำลังสบายส่งเสียงดัง เอาทำไมเบาจังเลยอ่ะหากว่าเรากำลังสบายส่งเสียงดัง หากว่าเรากำลังสบายส่งเสียงดัง สโลแกนเบอร์หนึ่งค่ะ หนึ่งสองสาม โอเคอย่าเอามือจับปากนะลูกนะมันสกปรกนะลูกอ่ะเปิดดูหน้าที่สาม เปิดดูหน้าสามนะคะชุดกิจกรรมการเรียนรู้หน้าที่สามเดี๋ยวอ่านตามครูจากชุดกิจกรรมการเรียนรู้นะคะพร้อมไหมคะ เอามือชี้ที่แถวที่หนึ่งเลยค่ะมือชี้อ่านตามครูนะคะ ครับผมกออากากายอไก ยังเสียงดังเบาค่ะกออากากายอไก ดออาดาดายอได ดออาตาตายอไต อ่านดังๆเลยค่ะกออาอาอายอไอ ดังๆลูกขออาขาขายอขาย หออาหาหายอหาย สออาสาสายอสาย ขออาผาผายอผาย ขออาฝาฝายอฝาย สออาฉาฉายอฉาย แถวที่สองค่ะแถวที่สองหากว่าเรากำลังสบายส่งเสียงดัง หลับหรือยังนะ หากว่าเรากำลังสบายส่งเสียงดัง อ้าวมีบางคนหลับ หากว่าเรากำลังสบายส่งเสียงดัง อ่าเต็มสิบได้สิบนะคะ อย่าไปอย่าไป เกาศีรษะ นะอย่าไปเกาศีรษะลูกหากว่าเรากำลังสบายส่งเสียงดัง ไหนอ่ะห้าห้าไหนอ่ะ อ่าดูแถวที่สองค่ะคออาคาคายอคาย ดัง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 คออาคาคายอคาย คออาคาคายอคาย ชออาชาชายอชัยชออาชาชายอชัย เดี๋ยวคุณจะดูว่าใครไม่อ่านดอรารายอไร ยอายายายอยาย ยอายายายอยาย ให้ดังให้ดังค่ะวอวาวายอวายวอมามายอไม วอพาพายอพาย วอลาลายอลาย วองางายอไง นอรานายอไน แถวที่สามค่ะแม่เกลวีวอแหวนสะกด แม่เกลวีวอแหวนสะกด กอากากาวเก้า เอาให้ดังๆถึงสถานีอนามัยดิลูกเอาวางไว้ก่อนลูกเดี๋ยวมันจะขาดนะคะเดี๋ยวหนังสือจะขาดกอากากาวเก้า เดี๋ยวครูจะอ่านเบาๆนักเรียนอ่านดังๆนะคะกอากากาวเก้า ดอดาดาวดาว ขอขาขาวขาว ขอสาสาวสาว ขอหาหาวหาว วาวาวาววาว วารา ราวราว วาลาลาวลาว วาทาทาวเท้า ยอยายาวยาว ครูฤทธิ์คะนำกล้องมาส่องดูนักเรียนอ่านหนังสือด้วยค่ะเอาเริ่มใหม่อีกครั้งหนึ่งกอากากายอไก ดังๆค่ะกอากากายอไก กอากากายอไก ดอดาดายอได ดอตาตายอไต ออาอายอไอ ขอขาขายอขาย สอสาสายอสาย ขอผาผายอผาย ชอฉาฉายอฉาย แถวที่สองค่ะนักเรียนอ่านเองค่ะหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม เดี๋ยวค่ะเดี๋ยวค่ะเวลาอ่านนะคออาคา คายอ คายไม่ใช่คอไอคายนะนักเรียนไม่ใช่คอไอนะ คออาคา คายอคายเอานักเรียนพูดช้าๆตามครูสิคออาคา คายอคายอีกครั้งหนึ่งค่ะคออา คายอคายเก่งมากลูกแม่ดังๆกว่านี้หนึ่งสองสามคออา คายอคายคออาคาหรือคอไอคาย คออาคาใช่ไหมคะ อ่าใช่เดี๋ยวคุณครูเอ่อคออาคาคายอคาย เอาเริ่มใหม่คออาคาคายอคาย คออาชาชายอชัย รอรารายอไร ยออายายายอยาย
ยอยายายอยาย
ขออาขาเอ้ยวออาวาวายอวาย
วาวาวายอวาย
ดังๆชี้ให้ถูกตัวนะ มออามามายอไม
มอมา มายอไม
พออาพาพายอไพ
พอพาพายอไพ
พออาพาพายอไพ
พอพาพายอไพ
อ่านเองเลยค่ะ ดังๆลูกดังๆ เก่งมาก นออานา นายอนายอ่าพอค่ะเดี๋ยวใครเนี่ยใครเนี่ย
ข้าวปั้น
ข้าวปั้นกับข้าวปุ้นเหรอกับใคร
กับธันวาน้อย
ธันวาน้อยเอาอ่านแถวนี้นะคะอ่านดังๆเลยนะคะกอากากาวกาวหนึ่งสองสาม
กอ
เดี๋ยวเดี๋ยวทดสอบทีละสองคนหนึ่งสองสามค่ะ
กอากากาวกาว
ดังๆลูก
ดาดาวดาวขอขาขาวขาวขอสาสาวสาวขอหาหาวหาวววาวาววาววลาลาวลาวว ลอลา
ลออาลาลาวอลาว ทาวอเท้ายออายายาวอยาปรบมือดังๆให้กับ ข้าวปั้นกับ เชนยาธันวาน้อยเลยค่ะ ธันวาน้อยกับข้าวปั้นเก่งมากเลยลูกเอาปรบมือให้เพื่อนดังๆด้วยค่ะ ไหนใครจะอ่านยกมืออ่านเป็นคู่อ่าคู่นี้เหรอเอาเริ่มเลยค่ะกอกากายอไกนะคะคุณลิสามาได้เลยค่ะชื่ออะไรก่อนแนะนำตัวชื่ออะไรลูก
เกลกับ
เกลกับใครคะ
กับกุ๊กไก่
กุ๊กไก่เกลกับกุ๊กไก่ดังๆเลยนะกอกากายอไก่
กอกากายอไก่
ดออาดาดายอได้ตออาตาตายอไต
ออาอายอไอ
ขออาขา
ขายอขายหออาหาหายอหายหออาสาสาใส
ขออาผาผายอผาย
หออาสาสายอสาย
โชอาฉาฉายอฉายอ่ะปรบมือดังๆค่ะ อาจารย์นี่ยกมือ เอาคู่ไหนคู่ไหน
คู่นี้ครับ
เอาคู่นี้ค่ะมาเลยค่ะคุณลิสาชื่ออะไรแนะนำตัวก่อนชื่ออะไรครับ โกโก้ อันนี้อะไร
วีโก้วีโก้
อันนี้วีโก้ อันนี้อะไรครับ
นน
นนพร้อมเลยค่ะอ้าว
น นนตัวน้อย
คออาคาคายอคายแถวสองนะ ชี้ด้วยนะหนึ่งสองสาม
คอคาคายอคายอคา
ชออาชาชายอชาย
ลอ
รอ
ลาลายอลาย
ยออา
ยอยายายอยา
วออาวาวายอวายดังๆลูกมออามา
มอมามายอไม ยาย ามายอไคลอลาลายอลายงองางายองาย
โนอานา นายอนา
นาย
อะตบมือด้วยค่ะ ไหนใครจะอ่านอีกคนนึง
นี่
อ่ะคู่นี้คู่นี้คู่ไหนอ่ะคู่นี้นะอ่ะเริ่มเลยค่ะอ่ะกออากากายอไกแถวนี้เลยค่ะ คู่กันค่ะอ่ะสี่คนเลยค่ะ ดังๆเลยค่ะสี่คนเลยหนึ่งสองสาม
คอยกายกายโยกาย
คออา
ลอยได้ได้โยได้ตอไอตาย
ตออาตาลูกตออาตาตออาตาตายอตายออาอาอายอไอ
ตอ ขอให้ขายขาย
ขายอขายโหอาหาหายอหายโสอาสาสายอสายโผอาผาผายอผายโผอาฝาฝายอฝาย
สออาสาสายโยไส
เก่งมากค่ะปรบมือให้เพื่อนด้วยค่ะ เดี๋ยวครูขออีกรอบหนึ่งนะลูกนะ เดี๋ยวครูให้คนละสิบคะแนน หันหน้ามาค่ะ อ่านพร้อมกันแล้วให้เสียงดังๆครูให้สิบคะแนนนะลูกนะใครอยากได้คะแนนยกมือขึ้น หากว่าเรากำลังสบายส่งเสียงดัง หากว่าเรากำลังสบายส่งเสียงดัง เอาเริ่มเลยค่ะอ่านให้เร็วนะคะกอากากายอไก่หนึ่งเดี๋ยวหนึ่งสองสาม โสอาสาสายโยสายโหอาผา ฝออาฝาฝายอฝายชออาสา พอค่ะเต็มสิบได้ห้า มีคนเอามือจับปากด้วย เต็มสิบยังได้ห้าอยู่นะคะแต่มีบางคนได้เต็มมาก คนที่ตั้งใจอ่านได้เต็มเลยนะคะครูไม่บอกว่าใครนะคะแต่ครูให้แล้ว อ่ะใครที่ยังอ่านไม่ดังให้แก้ตัวในรอบนี้นะคะแถวที่สองค่ะพร้อมนะคะหนึ่งสองสาม ชอ ยออายา ลออาลาลายอลายงออางานายอ นออานา ฟังค่ะเต็มสิบได้เจ็ด หักไปสามแต้ม อ่าแต่มีคนไม่เล่นมือแล้วนะ มีคนตั้งใจเรียนแล้ว เออ อีกสามคะแนนจะได้ไหมนะรอบนี้รอบสุดท้ายแล้วนะคะ ไม่มีแก้ตัวอย่าหันหน้าอย่าหันหลังไปอย่าหันหน้าไปข้างหลังลูก เข้าใจไหมคะ
เข้าใจค่ะ
อ่าพร้อมค่ะอย่าเล่นมือนะลูกเอามือจับเอามือชี้ที่หนังสืออย่างเดียวค่ะพร้อมค่ะกออากากาวเก้า ขออาขาขาวขาว เก่งมากปรบมือให้ตัวเองด้วยค่ะ เพชรหงส์ลองอ่านคำที่หนึ่งที่ลูกเพชรหงส์อ่านคำที่หนึ่งที่ หนึ่งสองสามค่ะเริ่มค่ะ อ่านคำที่หนึ่งค่ะเริ่มเลยค่ะแถวที่หนึ่งลูกหนึ่งสองสาม พร้อม แถวที่หนึ่งเลยค่ะ เอาเริ่มแถวนี้ลูกอ่านเลยค่ะกออากากายไกเลยลูกจ๋า กออากากายไก เงยหน้าขึ้นค่ะนักเรียนค่ะมีบางคนอ่านว่ากอไอไกถูกไหม บอกเบอร์หนึ่งครั้ง หนึ่งครั้งหนึ่งครั้งหนึ่งครั้งสองครั้ง ไหนใครอ่านกอไอไก่เมื่อกี้ สระอาอ่านว่าอาไม่ใช่อ่านว่าไอนะคะไม่ใช่อ่านว่าไอกออากากายอไก อ่านให้เต็มเสียงที่ลูกกออากากายอไก กออากา กายอไก สระอาอ่านว่าอา สระอาวางไว้ข้างอยู่ตรงไหนนะ ข้างหลังอะไร พยัญชนะต้นใช่ไหม ตบมือให้เขาปั้นด้วยค่ะ อยู่ข้างหลังพยัญชนะต้นเก่งมากเลยค่ะ พยัญชนะต้นก็คือตัวที่อยู่นำหน้านั่นแหละ พยัญชนะที่อยู่ท้ายเป็นตัวอะไรนะ เดี๋ยวเดี๋ยวถ้าพยัญชนะนะที่อยู่ท้ายคำเป็นตัวอะไรเขาเรียกว่าตัวอะไร
ตัวสะกด
อ่าเก่งมากปรบมือให้เขาปั้นอีกเลยค่ะ เห็นไหมใครตั้งใจเรียนคนนั้นจะตอบได้ ใครไม่ตั้งใจเรียนจะไม่รู้เรื่องเพราะฉะนั้นการตั้งใจเรียนมีความสำคัญนะลูกนะเข้าใจไหมครับ
เข้าใจค่ะ
อ่าพอเรากำลังสบายส่งเสียงดัง โอ้โหเก่งมากเลยสนุกไหมคะ
สนุก
ไหนใครอยากเรียนภาษาไทยยกมือ เยี่ยมมากเลยค่ะกออากาอ่านว่ากาอ่านว่ากาโมอามาอ่านว่ามาอ่านว่ามาเอ้ามาเรามาเรา ที่มาโรงเรียน มาอ่านมาเขียนจะได้เรียนสระอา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 ชักแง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 ชักแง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 ชัก เอายืนทั้งหมดทุกคนเลยค่ะยืนหมดทุกคนเลยค่ะ ครูบอกว่าถ้าใครไม่เอ็กซ์ไซส์ไม่ออกกำลังกายคนนั้นสมองจะไม่ดีเพราะว่าไม่ได้พัฒนาการทางด้านร่างกาย การพัฒนาการทางด้านร่างกายจะส่งผลต่อสมองเข้าใจไหมคะ เข้าใจไหมลูก เดี๋ยวเราร้องเพลงโอ้โหคอครูเคล็ดเลยเมื่อกี้ เอาไหมคอเคล็ดแล้วครูคอเคล็ดแล้วเอาเลยเตรียมดีๆนะคะหากว่าเรากำลังสบายส่งเสียงดัง หากว่าเรากำลังสบายส่งเสียงดัง เรากำลังสบายส่งเสียงดัง กออากาอ่านว่ากาอ่านว่ากา มออามาอ่านว่ามาอ่านว่ามาเอ้ามาเรามาเรารีบมาโรงเรียนมาอ่านมาเขียนจะได้เรียนสระอาจะได้เรียนสระอาจะได้เรียนสระอาชักแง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 ชัก ชัก ชัก ปีบดีปีปี อ่านี้ก็จะเป็นเทคนิคการสอนนะคะอ่านแจกลูกสะกดคำจากชุดกิจกรรมการเรียนรู้นักเรียนขาฟังครูก่อนลูกจากชุดกิจกรรมการเรียนรู้อ่านเขียนเรียนเร็วที่ครูมันสร้างและพัฒนาขึ้นมาสำหรับนำมาใช้ในการพัฒนาผู้เรียนเมื่อเราให้นักเรียนอ่านบนกระดานนะคะเราจะต้องให้นักเรียนมาอ่านจากชุดกิจกรรมตรงนี้ด้วยนะแล้วก็ไปเขียนตามคำบอกตามลำดับเด็กก็จะอ่านคล่องเขียนคล่องค่ะขอบคุณทุกท่านมากๆนะคะที่เข้ามาเยี่ยมชมกดไลค์กดแชร์ขอเป็นกำลังใจให้กับข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาทั้งประเทศเลย ให้สู้ๆถ้าเราตั้งใจสอนถ้าเรามุ่งมั่น มีเทคนิคการสอนที่ดีมีความเมตตาต่อนักเรียนนะมุ่งมั่นตั้งใจสอนเต็มเวลาเต็มความสามารถเชื่อว่านักเรียนเราต้องอ่านออกเขียนได้ภายในสามเดือนค่ะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ